สุดท้ายเนี่ยครับถามถึงเรื่องการทุบยุบเปลี่ยนทุบหายของเอ่อมรดกคณะราษฎรเนี่ยครับมันจะไปยังไงต่อครับ
ผมผมตอบรวมทุกเรื่อง
ได้ครับ
เป็นแพ็กเกจเดียวกันแล้วกันนะครับ โดยไม่แบ่งแยก
ผูกขาดเลยครับ
ท่านทูต การ รัฐประหารปีห้าเจ็ด แรกๆผมก็ดูเบานะว่า เหมือนรัฐประหารอื่นทั่วไป แต่หลังจากผมใช้เวลาประมาณ สองสาม ปี ครุ่นคิดกับเรื่องนี้ถ้าจริง ต้องบอก ต้องให้คุณูปการกับอาจารย์ประจักษ์กับกับกับอาจารย์ต้นวีรยุทธ์ที่เขาเขียนบทความเรื่องระบอบประยุทธ์ แล้วผมก็นั่งคิดว่าการรัฐประหารปีห้าเจ็ดเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลง ระบอบ เปลี่ยนแปลงระบอบนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงรัฐบาลเพราะเราจะเห็นเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้าง จำนวนมากมาย ที่เกิดขึ้นหลังปีหลังหลังการรัฐประหารปีห้าเจ็ด การเปลี่ยนระบอบนี้ค้ำจุนด้วยอุดมการณ์ซึ่งถูกขัดเกลาขึ้นมาใหม่ ผมไม่เคยเห็นการถกเถียงเรื่องสองสี่เจ็ดห้า มีน้ำมี เรียกว่าเข้มข้น มากขนาดนี้ในในยุคนี้เลยนะครับหลังจากเริ่มต้นจากหมุดหายใช่ไหมครับ เสร็จแล้วแม้แต่ชื่อค่ายทหารต่างๆก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากสัญลักษณ์ของการ ท้าทายอำนาจสูงสุดเนี่ย จากประชาชนแม้แต่อำนาจของทหาร คนที่เคยบังคับบัญชาทหารอดีต ผู้บัญชาการซึ่งมีชื่อเสียงมาในอดีต ชื่อของพวกท่านก็ถูกลบออกไปนะครับเปลี่ยนแทนด้วยอำนาจนำใหม่ นี่เป็นการสร้างสัญลักษณ์ใหม่ สร้างโครงสร้างใหม่ของระบอบที่กำลังเกิดเพราะฉะนั้นเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงชื่ออะไรต่อมีอะไรอีกหลายอย่างรวมทั้งในในเนื้อหาสาระบางอันก็เปลี่ยนในเชิงโครงสร้างในเชิงเนื้อหาสาระด้วยนะครับเพราะฉะนั้น โครงสร้างใหม่นี้ค้ำจุนด้วยอะไร ค้ำจุนด้วยผมขอใช้ภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของผมเอง
และทุกคนด้วยครับ
ขอทุกคนในที่นี้นะครับผมเรียกมันว่า เอ่อ military monarchy nexus นะครับโครงสร้างอันนี้ได้ได้ร้อยรัฐทั้งหมดเอาไว้ด้วยกัน แล้วมันทำให้ละทิ้งสิ่งหนึ่งก็คือเอ่อ อำนาจของประชาชนตัวประชาชนจะถูกผลักออกการเลือกตั้ง ที่ endorse อำนาจประชาชนเนี่ยอย่างคุณช่อเนี่ยก็จะถูกกันออกถูกกันออกนะครับเหลือไว้แต่แต่ พรรคการเมืองหรือใครก็ตามที่สยบยอมต่อไอ้โครงสร้างก้อนเนี้ยไอ้ไอ้ M เอ็ม เอ็ม เอ็น เนี่ยที่ผมเรียกอย่างเงี้ยนะครับให้อยู่คงอยู่เท่านั้นจึงจะคุณจึงจะได้รับการแชร์อำนาจ อนุญาตให้คุณ มีส่วนร่วมบ้าง กรณีของพรรคเพื่อไทยก็คือการยอมประนีประนอมกับโครงสร้างอันนี้นะครับถึงได้รับอนุญาตให้เข้ามานั่งในตำแหน่งนี้ ถึงเวลา ก็จะสามารถเอาคืนได้ด้วยเทคนิคหลายอย่างกฎหมายเป็นอย่างหนึ่ง แต่ที่ผมกำลังเห็นว่าในบริบทของความขัดแย้งไทยกัมพูชานี้ก็คือกำลังใช้ลักษณะของอุดมการณ์ แบบชาตินิยมเจือปน กับเรื่องเอกราชที่กำลังพูดกันโดยการผูกพันกับบทบาทของทหารที่อยู่ที่อยู่กองทัพนะครับ เอ่อผมคิดว่าจุดพลาดจุดพลาดของรัฐบาลซึ่งเขาไม่รู้ตัว ก็คือจริงๆการปิดด่านอย่างที่คุณชอบพูดเนี่ย มันเป็นความริเริ่มของของแม่ทัพ มาตั้งแต่ต้นนะครับเขาก็เสนอมาแต่มาที่รัฐบาลก็พอดีรัฐบาลไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันเป็นมาตรการซึ่งจะสร้างผลกระทบให้ประชาชนค่อนข้างจะมาก นั่นเป็นเป็นจุดอันแรกเลยนะครับที่กองทัพอยากจะใช้อำนาจเต็มในการควบคุมชายแดนเพราะฉะนั้นจึงเสนอมาเสนอมาตรงๆอ่ะไม่ผ่านเพราะว่ารัฐบาลก็ไม่เห็นด้วยเพราะผลกระทบมันเยอะ จึงเอาเข้าสภาสมช พอเข้าสมชเนี่ยไม่มีทางปฏิเสธเลยนะครับในนามของความมั่นคง รัฐบาลไม่กล้าที่จะปฏิเสธก็เลยมอบอำนาจให้ เดิมเนี่ยบริบทของมันเนี่ยเพื่อที่จะกดดันกัมพูชาให้ปรับกำลังทหาร ผมไล่ไทม์ไลน์ให้ดูก็ได้แล้วดูว่าเรื่องนี้มันจะไปจบยังไง เพื่อตอบคำถามนี้นะครับ วันที่เจ็ดสมชประชุม และให้อำนาจ แม่ทัพ ในการควบคุมชายแดนด่านชายแดนนะครับแม่ทัพก็ใช้อำนาจแต่เพียงเล็กน้อยก็คือปรับเวลาปิดด่านปิดเปิดเท่านั้นนะไม่ได้ปิดสนิทในในครั้งแรกนะครับจริงๆการปิดอันนั้นเป็นแค่เชิงสัญลักษณ์นะจริงๆมันไม่ได้มีความหมายอะไรมากนอกจากสร้างความยุ่งยากให้ประชาชน วันที่แปด รองแม่ทัพภาคก็ไปคุยกับฝ่ายกัมพูชาแล้วก็ตกลงกันแล้วว่าปรับกำลังทหารถมคูเหลนคูหลอกอะไรที่ว่านั้นเรียบร้อยก็ถ่ายรูปมาแจกนักข่าวแล้วเรียบร้อยนะครับคนที่ไปเจรจาโอ้ตอนแรกพูด smart มากเลยรบกันไม่ดีทหารของผมเสียชีวิตผมเสียอกเสียใจมาอีกวันหนึ่งใครไปตกกะโหลกแก พูด เหมือนคนละคนอะไรเงี้ยนะ อันนั้นอันนั้นแสดงถึงความเปลี่ยนแปลงครับพอวันที่แปดเรื่องเรื่องมันควรจะจบแค่วันที่แปดเมื่อมีการปรับกำลังแล้วเพราะว่าวันที่สิบสี่ก็จะมีการประชุม เจ บี ซี แต่ปรากฏว่า ด่านไม่มีการปรับกำลัง อันนี้เป็นเหตุให้ uncle โกรธเพราะว่ารับปากแล้วชายชาติทหารต้องปฏิบัติ เมื่อมันไม่มีความสัมพันธ์กันระหว่างการจัดการด่านและการปรับกำลังการทหารเนี่ยฝ่ายโน้นก็ก็เริ่มที่จะ ตอบสนองในทางที่แปลกๆ แล้วก็นายกรัฐมนตรีของเราก็ไม่เก็ตนะครับ เพราะว่าทางโน้นบอกว่าพอคุณปรับเวลาเราเขาก็ปรับเวลาให้มันเหลื่อมกัน วันนั้นนายกไปประชุมที่กาบเชิงแล้วยังบอกว่า ทำไมทางโน้นเขาปรับเวลาไม่ตรงกับเราล่ะ ไม่คุยกันเหรอ เราก็ผมก็ตกลงมีใครบีบนายกหรือเปล่าว่าไอ้ที่ปิดด่านนะเขาทำเพื่ออะไร และใครเป็นคนทำใครเป็นคนตัดสินใจใช่ไหมครับ เมื่อจุดนี้พลาด ก็ กองทัพก็ขี่ รัฐบาลไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทางทางทางพนมเปญก็กดดันมา เราตกลงกันแล้ว เราตกลงกันแล้วทำไมด่านมันยัง
อืม
มันผิดปกติ
ครับ
นะครับ นี่คือจุดที่ช่องว่างที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ รัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านมองเห็นว่าการบริหารงานของของประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาอย่างยิ่ง รัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้งเอาละอาจจะ ตบัดสัตว์ข้ามขั้วอะไรก็ตามแต่เราก็พออนุโลมได้ว่าเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แต่ไม่สามารถบังคับบัญชากองทัพได้ทำให้เพื่อนบ้านมองเห็นความไม่เป็นเอกภาพใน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 การนำนะครับ จากจุดนี้ เขาก็เริ่มเขย่าปอดคนไทยไปเรื่อยๆ ด้วย สารโลกบ้าง แผนที่หนึ่งต่อสองแสนบ้าง คนไทยทั้งมวลถูกกล่อมเกลามานานนะครับ ที่เรื่องกับเอกราชอำนาจอธิปไตยและจินตนาการเกี่ยวกับการเสียดินแดน แค่เราได้ยินแผนที่หนึ่งต่อสองแสนก็พารานอยกันทั้งชาติแล้วเนี่ย ถ้าผมเป็นฮุนเซนผมก็นั่งตีขิมดูแล้วก็ปล่อยอะไรแบบนี้ทีละเล็กทีละน้อย คลิปนั้นเป็น เป็นน่าจะไม้ตายอันเดียวแล้วเขาไฮ ปล่อยคลิปไม่พอนะครับ คุณมาเน็ตออกมาไฮไลท์ตลอดเลยว่าเห็นไหมคุณคุณควบคุมกองทัพคุณไม่ได้ เห็นไหมไม่เหมือนเราเราสั่งกองทัพของเรายังไงก็ได้ คุณควบคุมสถานการณ์อะไรไม่ได้เลยสักอย่าง จุดนี้เป็นจุดตายนะครับ ผมคิดว่าอนาคตของพรรค เพื่อไทยจบแล้ว รัฐบาลจบแล้ว ที่เหลืออยู่ต่อไปเป็นแต่เพียงว่า เอ็ม เอ็ม เอ็น เนี่ยจะจัดการรัฐบาลอื่นนะครับ เมื่อกี้ผมผมได้ยินแคนดิเดตท่านประยุทธ์เนี่ยผมผมผม get เลยผมถึงบางอ้อเลย มันมัน confirm สิ่งที่ผมคิดนะครับว่าเขาจะเอาตำแหน่งของคุณคืนเมื่อไหร่ก็ได้ วันที่คุณไม่สามารถที่จะอำนวยประโยชน์ หรือทำให้ระบอบเนี่ยมันมันเข้มแข็งต่อไปได้ เช่น เช่นจัดการคุณช่อไม่ได้เนี่ยคุณเดี้ยงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายของผมก็คือในในเรื่องเหล่านี้ ก็คือว่า สถานการณ์กัมพูชามันจะไม่จบนะครับ มันจะไม่จบเพราะว่าเป้าหมายของของของกัมพูชาเที่ยวนี้ใหญ่มาก ไม่ใช่แค่หา popular
อืม
นะครับ ใหญ่มาก แล้วก็กะว่าผมใช้คำพูดแบบผมผมเคยพูดในสถานีโทรทัศน์ว่า ต้องการลดความยโสโอหังของคนไทย และทัศนคติที่เคยดูถูกคนกัมพูชามาโดยตลอด คือนึกถึงนะครับ
อืม
สมเด็จฮุนเซนเนี่ยไอ้ไอ้ที่เขาทำกับเราปัจจุบันเนี่ยคือสิ่งที่อีลิทไทยเคยทำกับเขาเมื่อสองสามทศวรรษที่ผ่านมา
อืม
ช่วงที่เป็นการก่อกำเนิดของกัมพูชาสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการเอาคืนผมไม่รู้ว่ามันถูกหรือผิดในทางการระหว่างประเทศนะครับ
อืม ครับ
แต่พูดในในแง่ของของประเทศที่อยู่ด้วยกันเนี่ย การเอาคืนซึ่งกันและกันนี้ คนไทยอาจจะต้องใช้สติปัญญามากกว่านี้ในการ
อืม
รู้ว่าหลักเนี่ยมันขัดกับหลักระหว่างประเทศ มันขัดกับกฎหมายฉบับใดนะครับ ผมเห็นนักวิชาการเริ่มออกมาพูดว่าตรงเนี้ยตรงไหนมันขัด ผมก็กำลังคิดว่า เราอาจจะโดนกัมพูชาย้อนสอนก็ได้นะ ถ้าเกิดเราบอกว่า กฎเกณฑ์สากลบางอย่างเป็นสิ่งที่เรายึดถือ คำถามง่ายๆผมผมเห็นโฆษกรัฐบาล
ครับ
กัมพูชาออกมาพูดว่าคุณคุณสมคิดเชื้อคงใช่ไหมที่จะไปฟ้อง
ที่ไปแจ้งความครับ
ไปแจ้งความเขาเลยบอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องระหว่างประเทศไปฟ้องที่ศาลโลก <laughs> ศาล ไอ ซี เจ นะดีกว่านะอะไรคือผมเหมือนกำลังรู้สึกว่าเขาน่ะหลอกล่อ ให้ไทย เข้าไปเล่นเกมของเขาอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมคิดว่าเราเราควรจะตั้งหลักให้ดี แล้วคนที่ควรจะตั้งหลักจริงๆเนี่ย มันควรเป็นรัฐบาลนะครับที่ได้แมนเดตจากประชาชน แต่ถ้าคนที่ต้องเป็นจะต้องตั้งหลักเนี่ยเป็นเป็นฝ่ายทหารควบคุม ผมเกรงว่าหลักของเราเนี่ยอาจจะไปเข้าหลักของกัมพูชาที่จะเขาจะหลอกให้ กองทัพของเราโชว์แสนยานุภาพ คือโชว์ต่อโชว์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะมาชนได้นะครับ อันนี้คือคือสิ่งที่ผมคิดว่าปัญหากัมพูชามันจะพัฒนาไปทางนั้นขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับไปที่ท่านอาจารย์ธเนศ